วัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะคะ เนื้อหมู 150 กรัม มะเขือเปราะ มะเขือพวง พริกชี้ฟ้าเขียวแดงซอย ใบโหระพา ผักน้ำหนักรวมแล้ว 200 กรัมค่ะ กะทิ 250 มิลลิลิตรค่ะ น้ำเปล่า 50 มิลลิลิตรค่ะ พริกแกงคั่ว DRAG SPICY 1 ซองค่ะ ใส่พริกแกงให้หมดซองค่ะ เติมกะทิลงไปผัดกับพริกแกงเล็กน้อยค่ะ กะทิจะเป็นก้อนหน่อยนะคะ เนื่องจากอากาศเย็นมากค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปผัดเลยค่ะ ผัดพอหมูเริ่มสุก เติมกะทิลงไปให้หมดเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าเลยค่ะ หมูสุกแล้วใส่มะเขือเปราะลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงเลยค่ะ ทุกอย่างสุกแล้วโรยพริกชี้ฟ้าซอยค่ะ โรยใบโหระพาได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ